สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเซฟก็จะพาไปดูเนาะว่าตอนที่เซฟเล่นนะคะ ต้อง เข้าจังหวะไหนบ้างนะคะ ใน part ของกีตาร์แล้วก็ของแม็กเมอรี่เนี่ยอาจจะได้บางส่วนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะอยู่ที่ timing การวงนะคะ ในส่วนของการวาง skill นะคะ แล้วการที่บอสล็อกเราเนาะในแต่ละ phase นะคะ ตรงนี้ก็อยู่ที่ step เพิ่มเติมเลยซึ่งเซฟก็ตายบ่อยนะคะ <laughs> บางครั้ง หรือถ้าเกิด perfect run นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้เซฟเอาตัวอย่างคลิปที่เล่นตอน stream มานะ ซึ่งอาจจะแบบ ตัดภาพมาแปลกๆบ้างนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะให้ไปดูนะคะ ตอนที่ stream เนาะว่าตอนที่เซฟเล่นได้แต้ม 100M นะคะ เซฟเข้าจังหวะยังไงบ้าง แล้วก็บอสลูกบอสเนี่ยมันล็อกหัวตรงไหนบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคิดว่าแต้มเนี่ยน่าจะแบบ 100M กันเยอะมากๆ หรือไม่ก็ 90M บวกๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าทุกคนเนาะมีการเติบโตนะคะ จากการที่เนาะเราผ่านในแต่ละส่วนของ phase แล้วได้รางวัลมานะคะ เอาไปอัปเกรดของนะปัจจุบันนะคะ ทุกคนมาถึงนะคะ ใช่ค่ะ ที่จริงต้องเดินไปรวมนะคะ แต่ได้แหละทุกคนเซฟ <laughs> น่าจะเมากับนะคะ ในส่วนของช่องแชทอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นพี่ๆนะคะ จากในกลุ่ม Discord นะคะ ที่มาช่วยลงกันนะคะ แล้วก็พี่ไรเดนเนาะพาลงด้วยพี่ไม้นะคะ แล้วก็พี่ๆ3คนที่เป็นกระหล่ำค่ะ ตรงนี้นะคะ เข้ามาถึงปุ๊บ ulti เลยนะคะ ทุกคน ซึ่งนะคะ ถ้า buff ฟ้าได้ก็จะดีมากๆเลย damage จะไหลเยอะมากๆนะคะ ทั้งนี้อยู่ที่ตัวละครด้วยเนาะทุกคน เพราะว่าถ้า damage แรงนะคะ บาง phase เราก็จะผ่านไปเร็วมากๆ ซึ่งพอผ่านไปเร็วรวนง่ายเหมือนกันนะคะ หรือถ้าผ่านช้าอาจจะ damage ไม่พอหรือเปล่า อันนี้อาจจะต้องดูกันอีกทีหนึ่ง สองคนไปฝั่งขวานะคะ ส่วนกีตาร์ค่ะมาทางซ้ายนะคะ call บอกเพื่อนเนาะว่าอีกกี่วินะคะ แล้วก็เรารอ ulti ตรงนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งที่จริงนะคะ ถ้าเรากลัวว่าบอส ตัวของลิงเนี่ยมาให้เรากระเด้งเนี่ย เรายืนชิดขอบเลยก็ได้นะคะ ชิดขอบข้างบนเลยเนาะ ชิดขอบข้างบนเนี่ยมันจะไม่เด้งนะคะ แต่วงอาจจะแบบ เหลื่อมๆนิดนึงนะคะ หน่อยๆนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาฝั่งขวานะคะ มาช่วยเพื่อนในการเคลียร์มอนค่ะ ถึงแม้ว่า damage จะไม่เยอะมากแต่ก็พอช่วยเคลียร์กันได้นะคะ Phase ตรงนี้ไปค่ะ ไปถึงแล้วนะคะ ถ้าเกิด cooldown ใครถึงแล้วก็ให้ ulti เลยนะคะ ของเซฟเนี่ยมีการ cooldown ไม่ทันนะคะ ก็เลยเพิ่งจะ ulti ไปค่ะ จากนั้นนะคะกีตาร์ก็เข้าไปช่วยนะคะ heal เพื่อนๆค่ะได้เลย ใน phase นี้นะคะเราก็ heal ไปนะคะ ซึ่งพอจบ phase นี้นะคะ มันก็จะมีวงฟ้าเนาะวงสายฟ้านะคะ ที่มันตามตัวเราเนาะเพราะฉะนั้นแล้วกีตาร์นะคะ จะอยู่หลังกระหล่ำนะคะ พยายามอยู่ประมาณคนกลางก็ได้ค่ะ เราเดินวนๆไปก่อนนะคะ พอช่วง 5 วิสุดท้ายนะคะ เรา call บอกในส่วนของ8 5นะคะ แล้วเราก็ค่อยเข้าตอนช่วง 2 1 ค่ะ แจ้งเพื่อนนะคะ ulti เสร็จก็ dash ออกมาได้เลยค่ะ เราก็วนๆอยู่หลังกระหล่ำก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็เดินเลาะๆไปค่ะ พยายามนะคะ อย่าไปให้วงเนี่ยโดนตัวกระหล่ำเนาะเราล็อกคอกันดีๆนะคะจากนั้นก็พยายามค่ะมาช่วยฮิวเพื่อนนะคะ <laughs> นะคะ จากนั้นก็รอค่ะ จะพยายามนะคะ call บอกตัวของแปะท่านเนาะว่า5วินะ เดี๋ยวเราจะ ulti นะคะ อะไรอย่างนี้ เราดูวงนี้ก่อนค่ะว่า phase เนี้ยครั้งแรกเนี่ยเขาล็อกหัวเราหรือเปล่า ถ้าล็อกหัวเราให้เรา dash ออกมาหลบก่อนนะคะ แล้วเราก็ค่อยกลับมา ulti แต่ถ้าสมมติเมื่อกี้ค่ะมันล็อกเซฟตอนรอบที่2เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย รอบแรกนะคะเซฟวาง ulti เลยนะคะ จากนั้น dash ออกนะคะ ให้เพื่อนได้มีวงเล่นกัน โอเคค่ะ จะสังเกตเห็นนะคะว่าบางทีเราอาจจะรอ timing ได้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิด phase แรกนะคะ ไอช่วงล็อกหัวครั้งแรกเนี่ยล็อกหัวเราเนาะ เราก็จะ ulti ไม่ได้ก็อาจจะช้าไปอีกประมาณ 3-4 วินาทีค่ะ จากนั้นก็พยายามนะคะหลบพื้นวงนะคะ หลบ skill ต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นไปได้ค่ะช่วยฮิวเพื่อนค่ะ เราจะค่อยมานะคะ จอยกับเพื่อนอีกทีหนึ่งก็คือตอนที่ ulti กำลังจะมาค่ะ เรา call บอกเพื่อนนะคะ นอกนั้นก็เอาชีวิตรอดก่อนเลยค่ะ เพราะว่าการที่มี buff ของกีตาร์เนี่ยค่อนข้างสำคัญในการใช้ skill นะคะ ในการ boost damage ให้มันได้แบบแรงมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ 5 วิสุดท้ายนะคะ ulti มานะคะ บอกเพื่อนค่ะเข้ามาหาจังหวะนะคะ ในการ ulti เสร็จแล้วก็หลบเลยค่ะ พอมันพ้นช่วงตรงนี้ไปนะคะ เดี๋ยวทาง damage เนี่ยเขาจะหาทางเข้ามายืนในวงเรานะคะ แล้วก็ ulti นั่นเองค่ะ เราก็มีหน้าที่เข้ามาช่วยฮิวนะคะ เพื่อนๆได้เลยค่ะ position การยืนนะคะ ก็สังเกตเห็นเนาะว่าบางทีนะคะ ดูว่าบอสล็อกหัวเราไหมถ้าไม่นะคะ เราก็ยืนมาช่วยฮิวกับเพื่อนๆ หรือถ้าบอสล็อกหัวเราก็หลบมานะคะ จากนั้นก็เน้นเอาชีวิตรอดเพื่อมา ulti เลยค่ะ โอเค หามุมสวยๆ ulti นะคะ ulti มานะคะ กดทันทีเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะทุกคนถ้าเกิดมีเพื่อนตายนะคะ ถ้ากีตาร์ว่างนะตอนนั้นก็ไปช่วยชุบเพื่อนๆจะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ากระหล่ำเนี่ยอาจจะต้องตีอยู่ตลอดเวลาเนาะส่วนแบล็คเบอรี่นะคะก็จะต้องช่วยกระหล่ำนะคะในการ support เพราะฉะนั้นแล้วตัวที่จะช่วยชุบกันได้ก็จะมีกีตาร์นะคะที่เซฟเล่นหรือมีแบบแปรธาตุหรือมีอีกตัวหนึ่งก็คือ แบล็คเบอรี่นะคะที่อาจจะช่วยกันได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ในมุมมองของน้องกีตาร์นะคะในการลง raid ซึ่งถ้าออก buff ฟ้าก็จะดีมากๆเลยค่ะ ของเซฟก็คือ buff ฟ้าไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะคะ ถ้าออกก็อาจจะแบบ boost damage ได้แรงกว่านี้ค่ะ นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูนะคะใน part ของน้องกีตาร์กันอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ อันนี้นะคะเซฟก็จะพาไปดูของของเซฟอีกทีหนึ่งนะคะ ทุกคนก็กีตาร์นะคะ artifact เต็มกับตัวของดาวเต็มนะคะแล้วเซฟก็ไปทำกีตาร์ตรงนี้มานะคะ ให้มัน 5 ดาวเนาะจะได้ขยาย buff 24 นะคะ นอกนั้นเซฟทำเลือดมาก่อนนะทุกคนไม่ได้ทำพวกลดความเสียหายหรือพลังป้องกันเลยนะคะ หมวกก็เอาเป็นขยาย amp ค่ะตรงนี้ buff amp นะทุกคน buff amp นะคะ ก็คือขยายเนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะหาเป็น op คู่มานะคะ ก็ถ้าเปอร์สูงกว่านี้ก็จะดีมากๆเลยของเซฟก็คือที่จริงค่ะมันใช้เป็นเสื้อตัวอื่นก็จะดีกว่านะคะ คือเสื้อไฟเนี่ยวันนั้นบังเอิญไปสุ่ม op แล้วได้มานะคะ หรือตอนนั้นเซฟขาดพลังเพื่อจะให้ 48,000นี่แหละเนาะก็เลยใช้เป็นในส่วนของอันนี้มาก่อนนะคะ ที่จริงแล้วอ่ะไอเสื้อนี้น่าสนใจทุกคนเพราะว่าเพิ่ม HP ตั้ง 20 เปอร์นะคะเซฟก็พยายามหาอยู่เหมือนกันแต่ยังไม่ได้นะคะ ถ้าหาได้ก็อาจจะเปลี่ยนมาใส่เป็นแบบพวกตัวนี้กันก่อนนะคะซึ่งเห็นไหมคะขยาย buff ของเซฟมันน้อยเนาะก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ ก็เลยเป็นทางฝั่งซ้ายก่อนเน้นขยาย buff ให้เพื่อนๆก่อนนะคะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวอาจจะใช้เป็นตัวนี้เพราะเนื่องจากเพิ่ม HP เปอร์ให้เราด้วยเราอาจจะแบบเลือดเยอะขึ้นนะคะตรงนี้ค่ะก็จะเน้นขยาย buff เหมือนกันนะคะเซฟก็ใช้ตัวขาวในการสุ่มเนาะเพราะว่า ตัวฟ้าไม่พอนะคะ ก็เลยใช้ตัวขาวในการสุ่มเพื่อหา op ต่างๆนะคะ ตรงนี้ถ้าดูรวมแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าขยาย buff 89 เลยก็อยากให้ทำให้ 90 เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองเล่นดูแล้วก็สัก 85 ค่ะ สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ หรือ 80 เปอร์ขึ้นไป ก็ลองปรึกษาในทีมดูก่อนได้นะคะ จังหวะการเล่นของ raid แชมป์เนี่ยส่วนใหญ่นะคะ เน้นการ call ค่ะ ถ้าเกิดเรา call บอกเพื่อนนะคะ ก่อนที่ ulti จะมา หรือลองนัดแนะกันเนาะถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกที่จะเข้า Discord คุยกับเพื่อนๆเนี่ยก็ลองส่งเป็นอีโมจิให้ก่อนก็ได้ว่าโอเคอีโมจิเนี้ยคืออีก 5 วินะแล้วเราจะ ulti ตรงนี้นะคะลองตกลงปรึกษากันก่อนได้นะคะ ก่อนที่จะลงเกมนี้ หรือโหมดนี้เนี่ยนะคะ ค่อนข้างจะใช้การ communicate หรือการพูดคุยกันประมาณนึงเนาะเพราะว่าเราต้องส่งสัญญาณว่าโอเค เราจะใช้ ulti แล้วเพื่อนพร้อมยังถ้าเพื่อนพร้อมแล้วก็โอเคค่ะลุยโลด หรืออาจจะต้องรอจังหวะบอส skill ก่อนแล้วค่อยใช้เพื่อ timing ที่ดีแล้วก็การรอดนะคะด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยู่ที่ดวงแล้วค่ะว่าเราจะโดนบอสนะคะ ล็อกหัวเราหรือเปล่าหรือสายฟ้าจะลงเรารัวๆหรือเปล่าตรงนี้นะคะค่อนข้าง challenge มากๆเพราะเซฟก็ตายบ่อยเหมือนกันนะคะยังไงก็ลองฝึกเล่นกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวอีกไม่ กี่วันเนาะกี่วันได้อะอีก2วัน14ชั่วโมงนะคะก็จะหมดนะคะในส่วนของเรดแชมเปี้ยนบอสตัวนี้แล้วต้องมารอดูกันว่าซีซั่นถัดไปจะเป็นบอสตัวไหนหรือเป็น meta ไหนนะคะทุกคนโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะเซฟขอตัวลาไปก่อนนะแล้วเจอกันค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย